สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีคนที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเองเนี่ยมองว่าคนทำธุรกิจออนไลน์ทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะทำหน้าที่ในการที่เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าทางออนไลน์นะฮะ แล้วก็ขายของต่างๆ และก็จะมีการโพสต์มีอะไรเนี่ยเยอะเลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจ MLM หรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวทางออนไลน์นะครับ อาจจะมีหน้าที่ในการชวนคนเพื่อให้เกิดสิทธิประโยชน์นะครับ ก็ว่ากันไป แต่จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มจดๆจ้องๆนะครับ คือจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะแทรกตัวอยู่ในอีก2กลุ่ม แต่กำลังมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ มองหาอะไรเลยครับ เขามองหาวิธีที่ได้เงินง่ายนะครับ เขามองหาเครื่องมือที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ ตรงนี้ผมก็เลยบอกว่า ณ วันนี้นี่เราอาจจะต้อง ปลุกกันนิดนึงนะครับ ให้ตาสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับว่าการตลาดจริงๆเนี่ยถ้าเรามองกึ่งทศวรรษหมายถึง5ปีเนี่ยนะครับ เรามอง2ทางคือ5ปีย้อนหลังกับ5ปีข้างหน้านะครับ ผมมองถึงว่า5ปีย้อนหลังเนี่ยผมมีประสบการณ์นะครับ ไล่มาเรื่อยจนกระทั่ง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะรวบรวมนะครับ ความชัดเจน แล้วก็เริ่มทำเมื่อตอน ปี 2556 เดือนมิถุนาก็ปรากฏว่า ได้ผลสูงมากๆ ผมมีสมาชิกเข้ามาที่กลุ่มผมเนี่ยนะครับ แล้วก็สมัครแบบเสียค่าสมัครร่วมธุรกิจเนี่ยนะครับ ประมาณ 1,000 คน ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนโนเนมในวงการนะครับ แล้วเข้ามาทำแต่ผมสามารถจะใช้การตลาดนะครับ อาจจะเรียกว่า attraction บวกกับ relationship marketing แต่ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้มองว่าที่เขาสอนกันน่ะเป็นสิ่งที่ผมจะยึดถือปฏิบัติ แต่ผมมองว่านั่นเป็นเพียงแค่ตำราเล่มเล็กๆนะครับ บทเล็กๆเองที่เอามาใช้อยู่ใน 4P หรือเรียกว่า ตั้งอยู่บนการตลาดสากลเท่านั้น คือผมเองเป็นนักการตลาด แต่ผมยึดมั่นในการตลาดสากลเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มาประโคมข่าวโฆษณาว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ผมดูแล้วผมก็ขำๆทุกทีบอกว่าช่างโฆษณามาได้ไม่ได้รู้ความจริงเลย แต่ก็โอเคนะครับ การขับเคลื่อนนะครับ เหมือนกับว่าน้ำไม่นิ่งน้ำจะไม่เน่า ไม่มีการขับเคลื่อนเลยเหมือนน้ำที่นิ่ง เอาละฮะ เราต้องบอกว่าไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดไปก่อนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยหลังจากที่ผ่านมา5ปีเนี่ยเราพอสรุปได้แล้วนะครับ ผมอยากจะสรุปว่าอย่างนี้ครับ ผมเปิดให้ดูหน้าต่อไปนะครับว่าสิ่งที่ผมจะสรุปก็คือว่าจุดเปลี่ยนกึ่งทศวรรษเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนการตลาดนะครับ การตลาดสากลยิ่งเปลี่ยนไม่ได้ใหญ่ แต่ณวันนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนกึ่งทศวรรษคือ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนมองว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของการทำงาน นะครับ มองว่าฉันจะต้องไปประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์แหละ 2-3 ปีก่อนผมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าพอผมทำแล้วได้ผลเนี่ยก็มีคนตามเยอะ ยิ่งตามเยอะเราก็ยิ่งห่วงคนที่เขาตามเรา คราวนี้คิดหนักเลยนะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็พาองค์กรขับเคลื่อนไปได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า พวกเขายังเหนื่อยอยู่ ผมก็มานั่งคิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนความคิดเขาก่อน ว่าอย่ามาเป็นนักการตลาด เพราะนักการตลาดจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นโดยอาชีพ มันต้องเป็นมาตั้งโดยสายเลือดหรือตั้งแต่เด็ก หรือถูกฝึกมาตั้งแต่เรียนหรือเรียนจบนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 ปี 5 ปี อย่างน้อยๆนะครับ แต่นักการตลาดมืออาชีพจริงๆเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดแล้วอะนะครับ เป็น10 ปีแล้วอะ ผมบอกว่า พยายามจะทำให้ได้ผลการตลาดสูงที่สุดคือ ใช้นักการตลาดมืออาชีพมาทำแล้ว พวกเรามาเป็นนักบริหารดีกว่า ผมก็คิดในเรื่องของหลักสูตรแบบแผนการบริหารขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จขั้นสูงเลยนะครับ เพราะว่า ผมมองระบบปฏิบัติการในการทำงานจริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะฮะว่า งานภาคหนึ่งเนี่ยเป็นภาคการตลาด แต่งานอีกภาคหนึ่งหลังจากได้คนมาแล้วเนี่ยเป็นภาคการบริหาร แต่วันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับว่าการทำการตลาดโดยองค์กรหรือว่ามืออาชีพเนี่ยผมให้แยกแบบนี้นะครับ ตัวองค์กรเองจะมีผู้นำถูกไหมครับ ส่วนระบบขององค์กรเนี่ยจะต้องชัดเจน นะครับ เป็นระบบที่ใครก็ตามเข้ามาแล้วสามารถจะทำได้ ผมก็เลยแยกว่าการโปรโมทเนี่ยให้โปรโมท2อย่าง อย่างแรกถ้าระบบคุณดีคุณโปรโมทระบบไปก่อนนะครับ ผมก็เตรียมภาพชุดต่างๆในการที่จะเป็นคอนเทนต์นะครับ เอาไว้ให้พวกเราโปรโมท และพอคลิกลิงก์นะครับคอนเทนต์ที่ผมเตรียมให้เนี่ยก็จะไปสู่ Capture Page เช่นวิดีโอที่ผมพูดตอนนี้ เห็นไหมครับ เราคุยกันแล้วเราเข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นการโปรโมทให้เห็นว่าระบบมันมีอะไรบ้าง ผมมีนวัตกรรมทางความคิดให้พวกเราเนี่ยนะครับ ได้สัมผัสอยู่เป็น10 เรื่องนะครับ แต่จะเป็นเรื่องสั้นๆก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของการโปรโมทผู้นำองค์กรเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าอันนี้ก็จะเรียกอีกหนึ่งโครงการ เมื่อกี้โครงการเนี่ยเรื่องระบบมันเป็นเหมือนเส้นทางนะ ผมเรียกว่าทางสว่าง พาไปสู่เป้าหมายนะครับที่เรากำหนดไว้ได้โดยปลอดภัย ส่วนโครงการตาสว่างเนี่ย มันจะต้องมีคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่จะมาพูด แล้วเราปิ๊งอ่ะ เรา get น่ะ แล้วเราโอเค ตรงนี้มันต้องโปรโมทผู้นำองค์กร ซึ่งโอเคก็คือผมนั่นแหละ แต่ตรงนี้ผมจะโปรโมทออกมาในลักษณะของ sales page นะครับ ใน sales page ก็จะมีวิดีโอเหมือนกันนะครับ เพียงแต่เนื้อหาเนี่ยนะฮะ เนื้อหาจะสร้างความนิยมให้ติดตาม เอาล่ะ ผมเล่านิดหน่อยในเรื่องของว่านักการตลาดมืออาชีพเขาต้องวางงานเป็นคอนเซปต์แบบนี้ ส่วนในเรื่องของการโฆษณาเนี่ย ณ วันนี้เราวางแค่4 Channel พอนะครับ เยอะกว่านี้ทำงานไม่ไหว เยอะกว่านี้ได้คนมามากไป ก็บริหารไม่ไหวอีกเช่นกัน ในการโฆษณาเนี่ยนะครับทั้ง4 Channel เนี่ยคอนเซ็ปต์มันไปอยู่ที่วิชาได้เงินนะครับรายละเอียดก็จะไม่เล่าตอนนี้แต่บอกว่าแหล่งที่เราจะทำโฆษณานี่ก็คือ Google นะครับ ในการทำ SEO ด้วยแล้วก็ Google AdWords นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook Ad เอาแค่นี้ก่อนนะครับอย่างอื่นๆเนี่ยนะครับประปรายค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เราพอเข้าใจแล้วนะครับว่าการตลาดแบบนักการตลาดเขาทำเนี่ยเขาทำมีคอนเซปต์แบบนี้ส่วนเรื่อง story ของ โครงการตาสว่างกับโครงการทางสว่าง ค่อยดูในวิดีโออื่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าพวกเราเองเนี่ยนะจะเป็นคนอายุมากอายุน้อยประสบการณ์มากประสบการณ์น้อยหรือปานกลางเป็น first jobber เพิ่งทำงานก็ตามทั้งหมดใช้ basic เดียวกัน learning by doing เพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่ต้องเข้าไปเรียนในคอร์สที่เสียเงินเยอะนะครับแต่ผมมีคอร์สที่ให้เรียนแต่ไม่ให้รีบเรียนเกินไปแต่ให้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเพราะอะไรฮะเพราะนั่นคือการสร้างประสบการณ์จริงแล้วได้เงินจริงแล้วทั้งหมดนะครับบอกก่อนนะครับว่าห้ามลงทุน ส่วนในเรื่อง doing เนี่ยเป็นการสอนให้พวกเราเป็นผู้จัดการเท่านั้นผมก็จะไม่สอนให้ใครเป็นเซลล์ ผมเองเนี่ย นะครับบริหารการขายมาทั้งชีวิตนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับการบริหารการซื้อณวันนี้เนี่ยการบริหารการซื้อเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมเรียกว่าประสบความสำเร็จ หมายถึงว่าผมช่วยคนได้เยอะแต่ตอนที่ผมบริหารการขายเนี่ยตัวผมเองได้เงินเยอะ ได้เงินเยอะไม่ใช่ประสบความสำเร็จแต่ช่วยคนได้เยอะสำคัญกว่านะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสรุปให้พวกเราฟังนะครับว่า หัวใจของความสำเร็จจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องของการตลาดนะครับมันเป็นเรื่องของทีม แต่ในเรื่องของทีมเนี่ยถ้าเจาะลึกจริงๆแล้วเนี่ยใครก็สร้างทีมได้นะครับแต่ทีมที่จะสร้างผลให้พวกเรามีรายได้ยั่งยืน ไปอยู่ที่เรื่องของ วัฒนธรรมองค์กรที่ดี อันนั้นแหละครับเป็นกุญแจสำคัญแต่วันนี้เราจะเก็บเรื่องกุญแจสำคัญเอาไว้พูดในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนพวกเราก็คือว่า ผมไม่ได้ชวนให้พวกเรามาติดตามแนวคิดผม แต่การที่ผมชวนให้พวกเรามากรอก เพื่อเข้าไปสัมผัสแนวปฏิบัตินะครับต้องบอกว่าเพื่อให้เข้าไปสัมผัสแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องลงทุนเพื่อนๆกรอกเข้ามานะครับคนที่ไม่สนใจจริงๆก็ไม่ต้องกรอกนะครับเพราะว่าแนวปฏิบัติเนี่ยอาจจะต้องคุยกับผมโดยตรงด้วย มันจะต้องปรึกษาหารือติดต่อติดตามกัน ถ้าเราไม่สนใจจริงๆแล้วมาโดนคนโทรไปหาเนี่ยมันก็ไม่สนุกแล้วใช่ไหมแต่คนที่กรอกเข้ามาเนี่ยผมการันตีได้นะครับทำตามแบบแผนคุณมีรายได้เกิน 50,000 บาทตลอดชีพอย่างยั่งยืนและถ้าอยากรู้จักผมมากขึ้นนะครับผมมีวิดีโอที่อยู่ใน Capture Page อื่น ค่อยๆดูไปนะครับ เอาละครับ กรอกเข้ามาแล้วเดี๋ยวได้คุยกันจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ